ค่ะของนายเอนะคะ คุณต้องมาซื้อได้นะคะ นี่ค่ะมะเขือค่ะ
มะเขือเปราะค่ะ
มะเขือเปราะค่ะ แล้วก็มีมะเขือเปราะอีกเยอะเลยค่ะ
อันนี้
ต้นพริกด้วยค่ะ
มะละกอค่ะ
มะละกอค่ะ ต้นระดกเลยค่ะ
กะเพราค่ะกะเพราด้วยนะคะ
กะเพราด้วยนะคะ นี่ค่ะ ต้นพริกต้นอะไรค่ะ นี่ค่ะ นี่
สะระแหน่
สะระแหน่ก็มีค่ะสะระแหน่ มีต้นมะเขือดกเลยค่ะ นี่ค่ะต้นมะเขือดกเลยค่ะสีเหลืองอ่อนเลยค่ะ สีเหลืองแดงๆเลยค่ะ
แล้วก็แมงลักด้วยค่ะ
ต้นแมงลักก็มีนะคะ อันนั้นต้นอะไร ต้นอะไร
กระเจี๊ยบตะไคร้ก็มีนะคะ
กระเจี๊ยบ ตะไคร้ก็มีนะคะดูก่อนได้ค่ะ มาซื้อร้านเยเอได้เลยนะคะ
ลูกมะกรูดนู่นพวกลูกมะกรูดด้วยลูกมะกรูดนะคะดกดกดก
ซุ่มมะกรูดค่ะแล้วลูกมะกรูดค่ะดกมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยต้นนี้แหละค่ะยาย
นี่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 
นี่ค่ะ นี่ดกมากเลยค่ะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ
นี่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 
โอ้ย ลูกใหญ่มากเลยค่ะ
นี่นี่
นี่ค่ะ เนี่ยเป็นลูกเล็กนะคะ นี่
ดกมากเลย
ดกเล็กค่ะ
นี่ตรงนี้ตายปลามะเขือมีนะ
นี่มีมะเขือดกๆก็มีนะคะ แต่ยังไม่ขึ้นละค่ะ
อ้าว
มีมะเขือดกด้วยค่ะ
มีลูก ด้วย
มีลูกด้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่นะคะเป็นสูตรที่อร่อยมากเลยนะคะ เนี่ยมะเขือกินได้อร่อย
มางี้สิ ลูกออกมางี้มะเขือ
เลยนะคะ เนี่ยต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ มาซื้อแนะนำที่ร้านเยเอได้เลยนะคะ อันนี้อร่อยมาก
ไล่เอ๋ค่ะ
ร้านเยเอค่ะ อะไร
ไล่
ต้นอะไรต้นอะไรไร่เยเอค่ะตะไคร้ค่ะ
ตะไคร้
นี่เป็นต้นมะม่วงค่ะไม่ใช่ต้นมะม่วงค่ะ
มะละกอ
ต้นมะละกอมี3ต้นค่ะ มีตั้งหลายต้น บ้า มีต้นมะพร้าว ไม่ใช่ต้นมะพร้าว
ตะไคร้
มีต้นพริก มีต้นตะไคร้ แล้วก็มีต้นตะไคร้อีก แล้วก็มีอันนี้ต้นอะไร
แมงลักค่ะกะเพราค่ะ
ต้นแมลักค่ะ ต้นกะเพราค่ะ
อันนี้สะระแหน่ค่ะ
สะระแหน่ค่ะ อันนี้เป็นพริกค่ะ ต้นพริกค่ะ ตรงนี้ก็มีต้นพริกค่ะ แต่ไม่ใช่ต้นพริกหมดเลยนะคะ อันนี้คือต้นอะไรยาย ต้นอะไรต้นเนี้ย
สะระแหน่ค่ะ
สะระแหน่ค่ะ
กะเพรามาคุณยายด้วย
นี่ค่ะ คุณยายค่ะ
คุณยายเอ๋ค่ะ
คุณ ยายก็พูดยายก็พูด
คุณยายเอ๋ค่ะ
ยายก็พูดดิว่ามีผักอะไรมั่ง
อันนี้ โหระพานะคะ
ยายก็พูดดิ
มะละกอค่ะ เอามางี้ค่ะ กะเพรานะคะ
กะเพราค่ะกะเพราค่ะ พูดดังๆหน่อยพูดดังหน่อยเขาจะได้ยินไงไอ้พัชทนนะ นี่ค่ะ
นี่โหระพาค่ะโหระพา
ค่ะ นี่ค่ะ คุณยาย
ดูโหระพา
เอสุดสวยนะคะ อันนี้คือต้นอะไรคะคุณเอ
อันนี้ไม่ถ่ายถ่าย
อันนี้ค่ะอันนี้ค่ะอันนี้ยังไม่มีค่ะ
โหระพา
บอกเขาดิ
โหระพาค่ะ
ค่ะ
นะคะอันนี้ค่ะ
แล้วก็ทาง
มะละกอค่ะ
มะละกอถ่ายไปแล้วยาย
ดกมากเลยนะคะ
ดกมากเลยนะคะแต่ยังไม่ขึ้นลูกเรายังไม่ได้ถ่ายอีกต้นหนึ่งเลย
นั่นนะขึ้นลูกแล้วค่ะ
นี่ค่ะขึ้นลูกเลยค่ะโอ้โห
ดกมาก
เต็มต้นเลยค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะต้นเล็กๆค่ะ
เอามานี่มานี่
นี่ค่ะ
เดี๋ยวนี้
นี่
มานี่
ใบก้านกล้วยนะคะไปเราไปดูกันอีก นะคะนี่คือต้นไม่ใช่อันนี้เป็น อะไรวะที่อ่างน้ำไว้ใช้นะคะไป
อ่ะมะละกอค่ะ
นี่มะละกอนี่ค่ะ
นะคะ
อีกต้นหนึ่งนะคะมีต้นโตสองต้นนะคะ
เนี่ย ถ่ายให้เห็นยายด้วยมะละก่อค่ะ
นี คุณยายบอกว่า
มะละกอค่ะ
มะละกอนะคะ เอ่ย
อันนี้โหระพานะคะ
นี่หัวละพาค่ะ
โหระพาค่ะ
อ่ะหัวนะครับหัวน้ำคาค่ะ <laughs> อันนี้เป็นต้นมะละกอค่ะมะละกอมีตั้ง
อาจจะ นี่ค่ะ
4 ชนิด
อันนี้ค่ะกะเพราค่ะ
อ่ะกะเพราค่ะอ่ะพูด
กะเพราค่ะ
นี่กะเพรา
เออ เออไป
แบบสวยๆสุกๆยายก็สวย
เออเออ เออ
นี่ก็นี่ค่ะอีกต้นหนึ่งค่ะมะละกอนู่น
สน เดี๋ยวยายจะโปรโมทนะสนใจมาซื้อหน่อยนะคะสนใจมาซื้อได้ค่ะ
สนใจมาซื้อหน่อยได้นะคะนี่ค่ะมะเขือค่ะต้นมะเขือค่ะนี่เห็นไหมคะ นี่ต้นมะเขือมีตั้งหลายต้นมากเลยค่ะอร่อยมากเลยมะเขือ
เออ
ทุกคน
เออ
นะคะ นี่คือต้น
โหระพาค่ะ
หัวนภานะคะแล้วไปอยู่ทางนู้น
อ่า
อันนี้คือต้นอะไรคะคุณยาย
ไหนคะ
นี่ค่ะ
ถั่วพูค่ะถั่วพู
ถั่วพูนะคะอันนี้แล้วอันนี้ล่ะคะ
มะเขือเปราะพันเขียวค่ะ
ค่ะมะเขือเปราะขอนเขียวและอันนั้นล่ะคะทุกอันเลยค่ะอะไรมั่งคะ
ก็เนี่ยก็ถ่ายไปแล้วนะคะเมื่อกี้เนี่ยค่ะ
อันนี้ยังไม่ถ่ายยายอันนี้ถ่ายแค่ตรงนี้ก่อนไง
ฮะ อืม
แล้วก็มาถ่ายตรงนี้ต่อนี่นะคะไม้กั้นไว้นี่ค่ะนี่
ฝนมาตกแล้วบ้าน
ที่จริงคุณยายก็สวยนะคะต้องหันหน้ามาดูกันค่ะ